นิทานเรื่องพระไชยสุริยา พระไชยสุริยาเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองสวัสถี มีพระมเหสีพระนามว่า พระนางสุมารี พระไชยสุริยาปกครองบ้านเมืองโดยสุจริตธรรม ทำให้บ้านเมืองสงบสุขร่มเย็น ฝนตกต้องตามฤดูกาล บ้านเมืองมีความอุดมสมบูรณ์ มีพ่อค้าจากต่างเมืองมาติดต่อค้าขายเป็นจำนวนมาก ต่อมาข้าทาสบริวารของพระองค์ ตั้งแต่เสนาบดีผู้ใหญ่ จนถึงประชาชนทั่วไป ไม่ใส่ใจในโบราณประเพณีที่เคยมีมา ต่างคนต่างกอบโกยเอาผลประโยชน์ของตนเอง มีการฉกชิงวิ่งราว สร้างความเดือดร้อนแก่สุจริตชนทั่วไป แม้กระทั่งพระสงฆ์ก็ไม่ยึดในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ประชาชนทั่วไปก็ไม่เคารพนับถือคนแก่เฒ่า จนบ้านเมืองเกิดอาเพศ มีน้ำป่าไหลเข้าท่วมบ้านเมือง ประชาชนต่างหนีออกจากเมือง พระไชยสุริยาจึงพานางสุมารีและเหล่านางกำนัลเก็บทรัพย์สมบัติลงเรือสำเภาออกสู่ทะเล เมื่อเรือสำเภารอนแรมไปในทะเลหลายวันก็ยังไม่พบแผ่นดิน ทำให้พระไชยสุริยาและพระมเหสีว้าเหว่พระทัย จึงตรัสถามเสนาที่มาในสำเภาว่า ทะเลนี้ใหญ่โตเท่าใด เสนาจึงกราบทูลว่า ได้ยินผู้เฒ่าเล่ามาว่าทะเลนี้ใหญ่โตมาก ครั้งหนึ่ง มีพระยาสกุณีนามว่าพระยาสัมพาที บินผ่านมาในทะเลแห่งนี้ พระยาสัมพาที บินรอนแรมหลายวันก็ไม่พบแผ่นดิน จนอ่อนแรงลง ขณะนั้นมีปลาตัวหนึ่งว่ายน้ำมา พระยาสัมพาทีจึงบินไปจับที่หัวปลา ขอให้ปลาบอกทางไปแผ่นดินให้ เมื่อปลาบอกทางพระยาสัมพาที จึงบินกลับสู่ภูผาที่อาศัยได้ พระไชยสุริยาได้ฟังดังนั้น ก็ทอดถอนใจในกรรมเวรของตน ขณะนั้นเกิดพายุใหญ่พัดเรือสำเภาแตกจมลงสู่ทะเล เหล่านางกำนัลต่างว่ายน้ำเอาชีวิตรอด พระไชยสุริยาจึงพาพระมเหสีว่ายน้ำ และถูกน้ำซัดเข้าฝั่ง เหลือรอดชีวิตเพียงสองพระองค์ พระไชยสุริยาจึงพาพระมเหสีเดินทางรอนแรมในป่า เสวยผลไม้ในป่าประทังชีวิต และต้องเผชิญภัยอันตรายจากสัตว์ทั้งหลาย ขณะนั้นมีพระดาบสองค์หนึ่งนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่า เห็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับพระไชยสุริยา เพราะประชาชนไม่ประพฤติอยู่ในสุจริตธรรม จึงได้มาเทศโปรดพระไชยสุริยากับพระมเหสี พระไชยสุริยาและพระมเหสีจึงถือเพศเป็นดาบส บำเพ็ญตนอยู่ในป่า เมื่อครั้งวายชนก็ได้ไปเกิดบนสวงสวรรค์ ในเวลาต่อมา ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณนะคะ